Check one one two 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 two.
Test หนึ่งสอง test หนึ่งสองสามสี่ห้า test test one เฮ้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 อะอะมา one two one two one two three four five six one two ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล one two one two one two three four five one two three four five six seven eight nine ten one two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  หก one two one two เฮ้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  one หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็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 ดเฮ้เฮ้เฮ้ one two three four หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง three one two one two หนึ่งสองเฮ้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  เฮ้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  ใส่ข่อยอยู่ใส่ เฮ้ ต้องมองทางพี่บ่เออไปอยู่ใน ทีวีตัวนี้ จะได้สั่ง ดีมากเลยเออแต่ว่ามันสากว่านะมันสากว่าหน่อย เฮ้เฮ้เฮ้ มามา เฮ้เฮ้ ดีมากเลยอ๋อ มาครับมาครับผู้เอมีหมองนางไปผู้เอ ผู้เอนั่งมองใดผู้เอ มองนางอ๋ออานุชบ่มีเก้าอี้ หาเก้าอี้อานุชเด้อ แม่ครัวขาดเก้าอี้แม่ครัวขาดเก้าอี้ เอาไอเราเอาท่านใดๆอยู่เด้อเราเอาอ่ะ พระเจ้าเห็นข่อยเทศไม่ไหม ข่อยเทศ อ่า มวนครับมวนครับพี่น้องเจ้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดของเฮาครับ สนับสนุนโดยพิทักษ์สาว พิทักษ์จกครับพิทักษ์สาว มวนครับผม ขอบคุณครับ เทปหนึ่งเทปหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวว่าแล้วบ่
สองหนึ่งสอง
เอาคือประดัง เอาบ่ได้บอกไม่บ่
โหลโหลโหลหนึ่งสองหนึ่งสอง
เฮ้ย
หนึ่งสามก็ได้สั่นหนึ่งสองก็ได้อ่ะ
จะปิดไม่อยู่บ่นาดิ
สองหนึ่งไม่เป็นบอก แบตเหมือนบ่สอง สองหนึ่งสอง โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลุง หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ แบบ
One two two ฮู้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  ฮู้เอ้าผู้ใดคือข่อยแต่นะ ตื่นเจ้าของ One two ฮู้ฮู้ ฮู้ ฮู้ฮู้ โอ้สวัสดีครับ ครับ โอ้มันนี้ไม่ตัวนึงบ่ค่อยดีเด้อไม่สีฟ้ามันสีสะดุดแน่ ได้ครับ เอาไปได้ครับไปได้ครับเพิ่นเขาพรรษาพอ ครับ
โหล test
บ่ครับเป็นพระ
test
<laughs> เป็นพระเอกครับเป็นพระเอก
test หนึ่งสองสามสี่ มื้อนี้มีเข็มขัดบ่ครับโอ้แล้วมีอยู่เข็มขัดเนาะ โหล test ได้บ่ครับได้บ่ test test
วันฮู้ฮู้ฮู้บ่ได้
One one
เดี๋ยวเราไปลอง
one more one more
เอาตัวไส้ เอาตัวไส้ได้ One two หูหู อ๋อเฮ้อหูหู Check check one two หูหู Check check one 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 two หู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  one two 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 one one one
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
สอง test test test
หนึ่งสองหนึ่งสอง สองสองเป็นสี่ one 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 ฮูฮูฮู ฮู ฮูฮูฮู ฮู
test test
one two
test
หนึ่ง one two
one
สี่
one
two สี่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  สี่ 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 one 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 two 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 two
test test.
one two threeสี่สี่ สี่ one two two test test One two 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 one twoสี่สี่ สี่ two.
ขอเสียงนะครับ โอ้เสียง ปรบมือต้อนรับเพลงแห้ง ช่วยคนใจแห้ง ให้ มีแรงถือไม่ จำได้บ่นอ นักร้องที่ชื่อไหมไทยโอ้ยยังไงบักเตอร์ บ่จบจักเทื่อ
ไว้ใจเธอตะวัน ลูกแพรไหมไทย
เห็นดอกสะแบงบานแลงอยู่ทางหน้าเป็ดคือทอดบ้านเฮาแท้เด้ผู้อยู่ทางนั้นจักเป็นจังได้ ได้แค่ถามข่าวส่งความคิดทอดผ่านทางออนไลน์มันก็บอกค่อยสิอิ่มหัวใจ คือจังได้พบพ้อ หน้ากัน หอบเอาความฝัน เดินทางจากบ้านสู่กรุง วาสนาของคนบ้านทุ่ง มาสู้งานเมืองศรีวิไล มือจากบ้านเฮาคำพ่อแม่เฒ่ายังคอยเตือนใจ สู้เอาเด้อลาเจ้าอย่าเลวไหลขั้นตั้งโตได้ ให้เฝ้าคืนมา ดังดอกตะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ต้องมาเป็นดอกตะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพัดพลากจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงน้ำกลางป่าที่แม่นเมืองไกลย้อนความจนบังคับเลยได้จำต้อง จากจร เบิ่งดอกสะแบงบานแลงอยู่ทางหน้าเป อยากกลับเมื่อบ้านเฮาเด บัดย้ำคือทอดแล้วมัน ใจหายบอกเคยลืมตนยังเป็นคนเก่าแม้จากบ้านไกล หากก่อนเด้อมือฟ้าเป็นใจ จะกลับไปเป็นสะแบงบ้าน เฮา ดังดอกตะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ต้องมาเป็นดอกตะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกตะแบงพัดพลาดจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงน้ำกลางป่าที่แม่นเมืองไกลย้อนความจนบังคับเลยได้จำต้อง จากจร เบิ่งดอกตะแบงบานแลงอยู่ทางหน้าปี อยากกลับเมื่อบ้านเฮาเด บัดย้ำคึดฮอดแล้วมัน ใจหายบอกเคยลืมตนยังเป็นคนเก่าแม้จากบ้านไกล หากก่อนเด้อมือฟ้าเป็นใจ จะกลับไปเป็นสะแบงบ้าน เฮา
ฟังพี่หำถากันเด้อ
อยากลงเลือกตั้งบางครั้งแทบน้ำตาตก ว่าสิได้เป็นนายกยากปานเข็นคกขึ้นภูเขา เล่ห์เหลี่ยมกลไกงัดออกมาใส่สู่กันนอเขา พี่น้องรู้ พี่น้องเขา แบ่งพวกแบ่งเขาเพียดกันเหมือนบ้า อบตเป็นแสน นายกแก่เบิ่งล้านขึ้น ลงสมัครแต่ปืนวุ่นทั้งคู่ทั้งยืมหนี้สินบ่ยอม ผลการเลือกตั้งประกาศอย่างเป็นทางการ
โอ้โหคาถานิยมเสกมนต์ใบคมหัวใจคนจอฟันอย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนคงใจคนจรให้กลับแรงร้อยเกินฝากใจเป็นเสียงลมเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงนรมนไงส่งตามสาย โอ้ยได้ไทยสาธุเด้อขอจงองค์บนกระถาป้องกระถาลิ้นทองน้ำป่องดินดินมาเจ้าเอ๋ยเพิ่นแล้วเช้านี้ช่วยทีเจ้าศักดิ์สิทธิ์คนบ้านไกลนี้กระชุบร้อนขอพรให้เขากลับบ้านนอนแต่เขาจากจรให้ผู้ข่าวคราวเป็นดาวเป็นเดียวสูงส่งเหลือเพียงคู่หงอาทอดทิ้งหงตาอยู่กรุงมาเรือท้องทุ่งนาเคยกินน้ำปลาอยู่ลำยังมีช่วยทีเจ้าพ่อมาเหสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไป ช่วยเธอเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช้เด็กเกี่ยวบอกเคยเหนียวแล้วพอมีแต่จ้องไฟทอใช้เด็กเกี่ยวบอกเคยเหนียวแล้วพอมีแต่จ้องไฟทอรอแต่มาจากบ งานแล้วแต่คอยทุกตัวหน่อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังพอเบาบางว่าสั่งทางหาได้ใครหนอใครเขาคอยความหวานเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลไม่ห่วงมันเสียเลยใจเอ่ยนี่มันช้ำมันชอบก่อนจะขอจะบอกให้เขาขึ้นมาน้าทำไมไม่บอกพี่คนไหนเขาเสียแต่ป่าต้องกลับมาที่คืนละขึ้นมันเก่าต้องก็ส่องลงคอยสักวันเป็นนั่งทางเงินหนึ่งเมืองให้น้ำเออหนึ่งเมืองให้น้ำเออโอ้ย เสีย จังใด แฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอ ความเจ็บในใจ คือลา ถนอ ยังคือคอ ยังน้ำตาไหล บ่จื้อเก่า โอ้ยนอนอนอน เจ็บย่ำใดก็บ่จื้อคือเก่า เอาเดี๋ยวร้องให้ฟังนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอให้ทุกคนนะคะร่วมฟังบทเพลงกันนะคะเป็นบทเพลงใหม่ค่ะ ขอความร่วมมือทุกคนยกมือขึ้นมามา
อีกหนึ่งผลงานเพลงในซิงเกิลใหม่ครับ มโนราเล่นไฟ
ละโอย
ไหทองคำ